เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ เข้าสู่ Blox Fruits นะครับเพิ่ม เข้าสู่ Blox Fruits Blox Fruits สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเสียงเบาเข้าไปนะครับ มามามาทุกคนฟาร์มกัน ผมใกล้ไปลูกสองแล้วยู ยูยูยู โอ้แลกแลกแลก ผมจะไม่ไปฝั่งนู้นนะทุกคนเพราะว่ามันแกผลเอบาร์กี้นะครับ ที่ผมยังผมผมไม่รู้ว่าเขา มาขายเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูนะ น่าจะขายอยู่แหละ นะครับทุกคน ไม่รู้นะ น่าจะขายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาเอ๊ะ บาร์กี้เออ กับพูด ติดติดขาดขาดละทุกคน มามามา วิถีชีวิตคนจะไปโลกสอง ลำบากนะทุกคนวิถีชีวิตคนจะไปโลกสอง ขยันฟาร์มนะครับ มามามาดีมาดี เร็ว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 ครับ มารอ มา let's go let's go ทุกคน มามามาอะไรอะไร ยาฮูยาฮู มามาเอาเลยเอาเลย ทุกคนทุกคนที่ซีเวลซีเวลนะครับ อีกสี่เลเวลนะครับ ไปไปไปยาวๆไปทุกคน มาม่า ผมจะเอาแค่นาทีห้านาทีพอนะทุกคน เดี๋ยวมันจะหายอีกนะครับ เดี๋ยวติดตาม อี พี สองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอ่านนะครับผม ปิดเทอมแล้วผมก็จะได้ลงคลิปเต็มที่แล้วนะครับทุกคน ผมได้ลงคลิปเต็มที่แล้วนะครับ ลอยเอาเลยอยู่ยังอยู่ยัง ฟาร์มยาวๆครับฟาร์มยาวๆครับทุกคน ฟาร์มยาวๆฟาร์มยาวๆครับฟาร์มยาวๆทุกคน ฟาร์มยาวๆครับฟาร์มยาวๆ ฟาร์มยาวๆทุกคนฟาร์มยาวๆยาวๆ เอาสักเจ็ดนาทีก็ทุกคน นี่นะครับ เจ็ดนาทีก็พอทุกคน มานะครับครับนะครับนะครับ โอ้ย โอ้ย ชึบ มามา มายาวๆไปทุกคนยาวๆไป ยาฮูยาฮู ซูโบซูโบซูโบ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้น้องผมเอ้ยช่วยตีบอสนะครับ จะไปหาน้องผมนะจะให้น้องผมเล่นโทรศัพท์ผมนะครับเพื่อให้ตีบอสนะเพราะผมผมถ้าผมถ้าผม ถ้าผมตีเนี่ยผมไม่ไหวแน่นอนนะครับ มามา เอาเลยมามา อย่าตีนะเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะตัดจบด้วยเวลเวลสักเจ็ดร้อยแล้วนะทุกคน รู้มันจะใช้ จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับทุกคน ชิบ ปั๊บ ชิบปั๊บชิบปั๊บชิบปั๊บลาลาลา นี่ผมไม่ลงคลิปนะโนนขี้เกียจนะครับ ทุกคนอย่าลืม Happy Birthday ไอ้เฮียตู่นะครับให้ให้ตายแล้วก็ลาออกนะครับทุกคน โอ้แจ็คพอตแจ็คพอตทุกคนสองขึ้นสองเวลแจ็คพอต แจ็คพอตเลยแจ็คพอตแจ็คพอตอยากครับแจ็คพอต จะเน้นเลือดนะทุกคนเพราะว่า ห้องสองเขา มันลองไงเดียว ชึบชึบชึบ ชึบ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  ชึบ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  ชึบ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  ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบไป ไปไปยาวยาวแล้วก็แล้วก็เออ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 เล่นแล้ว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  ยาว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 ทุกคนยาวยาวแล้ว ยาวนะครับยาวยาวนะครับ ทุกคนอย่าอย่าเด้านะครับเดี๋ยวเรื่องมันจะเศร้า <laughs> อีหยังครับเนี่ยทุกคน เอาคลิปอยู่อัดคลิป มาทุกคน ผมใกล้ไปโลกสองแล้ว เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับทุกคน น้ำติดน้ำติดน้ำติดมามามาเออนั่นแหละ ไม่ติดดีละ โอ้มันเบี้ยวตลอดเลยทุกคน อ๋อลืมกดโอ้โห เบี้ยวอยู่ตั้งนาน อืมอืม เออ แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต คูณสอง เลย เอาเลยเอามาอือ เออ อือฮึ อืม แม่อย่าเพิ่งอาบน้ำ กำเดียวกำเดียวแล้วลูกกำ โอ้โอ้กดผิดกดผิดโอ้ โอ้ทุกคนกดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคน กดผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ ชีวิตเปลี่ยนนะครับโอ้โหกดกด โอ้กด skip อีกโอ้ โอ้ ฟาร์มยากเลยว่ะ โอ้รับ quest ผิดเออทุกคนจบละจบละจบละ <laughs> เรา quest ผิดเออ จบแล้วจบละแม็กมาแม็กมาแม็กมา คนแม็กมาคนแม็กมา คนแม็กมาคนแม็กมา <laughs> ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ตามต่อครับทุกคนชิวชิวไป ชิวไปนะครับทุกคน ชิวไปครับ ดู ทำยาวๆไปครับทุกคน อืม มา มามายาวๆไป ยาวๆไป ยาวๆไปครับยาวๆไปทุกคน ยาวไปครับยาวๆไปทุกคน อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวทุกคนอีกตัวเดียว ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายทุกคนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายวิจะเวลเจ็ดร้อยแล้ว ยู เรียบร้อยครับโอ้ อ๋อมีลูกสองด้วยเหรอ คนมันไปได้ยังอ่ะเดี๋ยวผมไปลอง ที่ประตูก่อนนะทุกคน ไปได้เปล่าวะทุกคนตรงประตูอะ ไปได้ยังไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมไปลองก่อน ว่าต้องฆ่าบอสก่อนวะทุกคนหรือไปได้เลยอะ ขอเราไปเกาะกลางก่อนนะครับทุกคน จือ เออดอ คุณแม่ผมเปิดเพลงนี้ทุกคน ก็มันกันนะเนี่ยผมก็มันไหม <laughs> เจ้า มันบักวะน่ะอ๋อนึกว่าบัก โอ้โห โย่โย่โย่ บินยาวๆไปทุกคน ใช่ไหมครับฆ่าฆ่าบอสก่อนไหมทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ ต้องฆ่าบอสก่อนหรือเปล่าอ่ะทุกคนผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจอ่ะฆ่าบอสก่อนก็หรือว่าไปได้เลยอ่ะทุกคน น่าจะฆ่าบอสก่อนมั้ง อ่านผลบั๊กโอ้ย ใครเป็นบ้างทุกคนผลบั๊กอ่ะ ผมชอบเป็นนะทุกคน ใครเป็นบ้างทุกคนผลบั๊กมันผมอ่ะ มันบินต่อไม่ได้อ่ะ ต้องไปฆ่าบอสก่อนนะทุกคนผมไม่แน่ใจ น่าจะต้องฆ่าบอสก่อน เดี๋ยวผม ขอตัดจบเออตัดจบคลิปนี้นะครับ bye bye กดไลค์แชร์และกด subscribe นะ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ Roblox อี พี สองครับ bye bye